ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ อ่า เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันกับครูจ๋าได้เลยนะคะ อ่า นักเรียนคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนนะคะว่าวิทยาการคำนวณคืออะไร จะคอมก็ไม่ใช่ จะเลขก็ไม่เชิง อ่า วิทยาการคำนวณนะคะ คือวิชาที่ช่วยเตรียมตัวน้องๆ ให้พร้อมรับมือกับโลกอนาคต ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี โดยกระบวนการการคิดที่เป็นระบบ และวิธีแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณจ๋าก็มีเกมมาฝากเด็กๆทุกคนนะคะ เกมจับผิดภาพนะคะสองภาพนี้มีความต่างกันอยู่ห้าจุดนะคะ มาช่วยพี่ๆนักสืบนะคะ สืบหากันว่า มันอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย เด็กๆลอง หาดูนะคะว่า สองภาพนี้มีจุดที่แตกต่างกันอยู่นะคะ มีทั้งหมดห้าจุดนะคะ เดี๋ยวครูจ๋าจะมาเฉลยนะคะ ตอนจบ บทเรียนนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่องการแก้ปัญหา อ่านะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัลกอริทึมนะคะอ่า อัลกอริทึมคืออะไรนะคะ อัลกอริทึมก็คือ อ่าลักษณะ ของผังงานนะคะ คือการทำงานที่เรียงลำดับตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะอ่าเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะคะ อ่าถ้านักเรียนต้องการเดินทางจาก ประตูโรงเรียนไปยังสนามฟุตบอล สามารถเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้นะคะ ภาพที่หนึ่งก็จะคือ เริ่มต้นนะคะ ถัดมาก็คือเข้าประตูโรงเรียน ถัดมาคือเดินตรงไปอาคารสามนะคะ ดังในแผนผังเลย ถัดมาคือเลี้ยวซ้าย ถัดมาคือเดินตรงไปอาคารห้า เลี้ยวซ้าย ตรงไปสุดทาง แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ตรงไปสนามฟุตบอลอยู่ด้านซ้ายก็คือจบนะคะ อ่าการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาเป็นการหาวิธีการแก้ปัญหาหรือการทำงานนั้นให้สำเร็จ โดยใช้เหตุผลประกอบการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ต้องพบกับปัญหามากมาย ปัญหาต่างๆที่นักเรียนพบนั้นหลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของนักเรียนนะคะ เช่น การสลับรองเท้ากับเพื่อน หรือปัญหาจากการเล่นเกมฝึกทักษะต่างๆนะคะ แล้วก็การแก้ปัญหาลักษณะนี้ นักเรียนอาจแก้ไขได้ด้วยการเขียนชื่อติดไว้ในรองเท้า หรือบางปัญหาอาจใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ มาช่วยในการแก้ปัญหา เด็กดูภาพที่หนึ่งได้เลยนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือเป็นการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันและการฝึกทักษะด้วยเกม โอ เอ็กซ์ นะคะ ถัดมานะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการใช้เหตุผลเงื่อนไข หรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้น เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่สนใจ เช่น การเดินเข้าไปในเขาวงกต จะต้องเดินทางไปตามเส้นทางที่เลือกเท่านั้น ไม่สามารถเดินทะลุกำแพงได้ หรือการเล่นเกมจะต้องทำตามเงื่อนไขที่เกมกำหนดนะคะ ในตัวอย่างเลยนะคะ ภาพที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เด็กดูตามภาพตัวอย่างเลยนะคะ ตัวละครจะต้องเดินไปจัดการหมู โดยต้องหาเส้นทางเดินไม่ให้ชนสิ่งกีดขวางนะคะ ปัญหาแต่ละปัญหาจะมีความซับซ้อนไม่เท่ากัน ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจต้องวางแผนและใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ ปัญหาเดียวกันอาจมีวิธีการแก้ไขได้หลายวิธี ดังนั้นในการแก้ปัญหาควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมที่สุดนะคะถัดมาเด็กมาดูตัวอย่างการเดินทางของผึ้งไปเก็บน้ำหวานนะคะ ถ้าต้องการให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานที่ดอกไม้ดังภาพ โดยผึ้งเดินทางไปข้างหน้าหนึ่งครั้งจะเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งช่องตาราง การเดินทางของผึ้งจะต้องเป็นดังนี้นะคะเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ผึ้งจะต้องเดินเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้า แล้วก็เดินหน้า เดินหน้าไปสี่ครั้ง แล้วก็เก็บน้ำหวานนะคะถัดมานะคะ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเป็นการเดินทางเป็นเส้นตรง และถ้าเส้นทางซับซ้อนมากขึ้น การเดินทางของผึ้งจะมีเงื่อนไขที่ต้องพิจารณามากขึ้น ดังเส้นทางต่อไปนี้นะคะเรามาดูวิธีการเดินกันเลยนะคะ หนึ่งก็คือเริ่มต้น อ่าแล้วก็เดินหน้า สอง เก็บน้ำหวาน สาม เดินหน้า สี่ หันขวา ห้า เดินหน้า นะคะ แล้วก็ห้าแล้วก็เก็บน้ำหวานค่ะ วันนี้นะคะครูจ๋าก็ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ และทำกิจกรรมดังนี้ ถัดมานะคะกิจกรรมที่สอง ให้นักเรียน เลือกลูกศรนะคะจากชุดคำสั่งพาผึ้งไปหาน้ำหวานนะคะ โดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุดค่ะ ต่อมานะคะให้นักเรียนเลือกลูกศรนะคะจากชุดคำสั่งพาสุนัขไปหาบ้านโดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุดค่ะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะอ่าแล้วเราก็มาดูนะคะว่าอ่าเฉลยนะคะว่าเด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่า อ่าเด็กๆเก่งมากค่ะ อ่าเด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำนะคะชุดกิจกรรมที่ครูจ๋าอ่า อ่าได้ลงเอาไว้นะคะ อ่า วันนี้นะคะครูจ๋าก็ขอจบบทเรียนแค่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ